ข้อต่อมากันเลยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและโยงเส้นคำกับภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ อ่า เดี๋ยวครูเมย์จะอ่านคำให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ อ่า วงกลมแรก ปออา ปา ยออา ยา นออา นา ขออา ขา ตออา ตา อ่า เดี๋ยวเราจะโยงหารูปภาพกันดีกว่าว่ามันจะอยู่ไหนบ้างนะ อ่า มาดูคำแรกวงแรกค่ะ ปออา ปา อ่า เดี๋ยวเรามาหารูปปลากันนะคะ เอ๊ะ รูปปลา ปลาสิ่งของนะคะ เอ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้งปอง อ่า เจอแล้วรูปปลา อ่า ต่อมาค่ะ วงที่สอง ยออา ยา อ่า เรามาหารูปยากันดีกว่าค่ะว่ารูปยาจะอยู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้งปอง อ่า เจอรูปยาแล้ว อยู่นี่เอง อ่า ต่อมาค่ะ นออา นา อ่า เรามาหารูปทุ่งนากันดีกว่า ทุ่งนาอยู่ไหนเอ่ยนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้งปอง อ่า เด็กๆถูกกันไหมเอ่ย อ่า รูปทุ่งนาอยู่นี่นี่เอง ต่อมาค่ะ วงต่อมา ขออา ขา อ่า เดี๋ยวมาหารูปขากันซิว่ารูปขาอยู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง อ่า เด็กๆเจอรูปขาไหมคะโอ้ โค้งมาเลย อ่า ต่อมาค่ะ วงสุดท้าย ตออา ตา อ่า เด็กๆมาหาลูกตากันซิว่าอยู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้งปอง อ่า โอ้ ตาวนอยู่ขึ้นบนเลย อ่า เด็กๆทำถูกกันไหมเอ่ย ดูข้อต่อมากันเลยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ขีดถูกภาพที่ใช้คู่กับสิ่งของด้านซ้าย อ่า ด้านซ้ายเรามีรูปอะไรคะในกรอบสี่เหลี่ยม อ่า รูปไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อจะคู่กับอะไรดีล่ะ อ่า เด็กๆเดี๋ยวมาเรามาหาด้วยกันเลยนะคะ อ่า รูปแรก รูปเสื้อ อ่า เสื้อใช้คู่กับไม้แขวนเสื้อได้ไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า เดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกันนะคะ อ่า มาดูรูปที่สอง รองเท้า รองเท้าจะใช้คู่กับไม้แขวนเสื้อได้ไหมอ่ะ อืม แล้วหมวกล่ะ หมวกจะใช้คู่กับไม้แขวนเสื้อได้ไหมนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอ๊ะ อันไหนนะ ปิ๊งปอง อ่า เสื้อนั่นเอง เสื้อใช้คู่กับไม้แขวนเสื้อนะคะ เด็กๆมาดูข้อต่อมากันเลยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและวงภาพที่เล็กที่สุด และระบายสีภาพใหญ่ที่สุด อ่า วงกลม ภาพที่เล็กที่สุด และระบายสีภาพที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาตามหารูปที่เล็กที่สุดกันก่อนเลยดีกว่า รูปที่เล็กที่สุดเขาไว้ทำอะไรนะ อ่า วงกลม เรามาหาผีเสื้อตัวน้อยกันดีกว่า ว่าเราจะวงตัวไหน ตัวไหนเล็กที่สุดนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ๊งปอง อ่า วงกลมผีเสื้อที่เล็กที่สุด อ่ะ เดี๋ยวเรามาตามหาตัวใหญ่ที่สุดกันนะคะ อ่า ตัวใหญ่ที่สุดเขาทำอะไรนะ อ่า ระบายสี ระบายสีภาพที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก อันไหนภาพที่ใหญ่ที่สุดเอ่ย ปิ๊งปอง อ่า รูปที่ใหญ่ที่สุด ระบายสีแล้ว อ่า เด็กๆทำถูกกันไหมเอ่ย